กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้สาวแก้วก็ได้เดินทางมาหาน้อง เต็มเพิ่นหรือว่าสาวเต็มแม่ห้างลูกสองพ่อพี่น้องเอ้ย โดย ก็สิมาทักทายสวัสดีเพิ่นเนาะ โดยก็มาถามเรื่องราวคร่าวๆเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นแต่นำคลิปเพิ่นก่อนว่า สาวเต็มเพิ่นเปิดใจคุยแล้วเนาะเพิ่นเจ็บเฟซเจ็กไลน์จริงแท้หรือบ่เนาะ โดยสแก้วก็จะได้ไปถามข่าวๆเรื่องราวของเพิ่นเลยพ่อพี่น้องโดยฝากในเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสาวแก้วบ้านเฮานำในเด้อพ่อแม่พี่น้องพอเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องโดยการคนอื่นเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสาวแก้วบ้านเฮาแต่ต้นจนจบ โดย โอเคพ่อพี่น้องผมเป็นการศึกษาเสียเวลาสแก้วกับสิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสบายดีทางสาวเต็มแม่ห้างลูกหนึ่งกันเลยพ่อพี่น้องโดยเรื่องได้จะเป็นอะไรนั่นกะ รอรุ่นกันต่อไปเนาะพ่อพี่น้องโดยก็ไปถามเรื่องราวข่าวกันเลยพ่อพี่น้องไปกันเลยเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้สแก้วกับมาหาในหาหน้าสาวเต็มเพิ่นไปที่เรียบร้อยได้พ่อพี่น้องป้าคือเพิ่นหักกะยากินข้าวบ่หรือว่าสิกำลังสิกินพ่อพี่น้อง
หากอยากกินข้าว
หากกะยากินข้าวป้ากินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้
ข้าวก็ ต้มปลานิ่นดาบปลาปล่อยปลา
อื ม
ปลานิ่น
อ้าวไปไปตลาดแต่เช้าแท้
ตลาดตะวันนี่ซื้อมาเมื่อเสียตู้เย็นไว้
โอ้ โดย โดยสบายดีเด้อเนาะทางสาวเต็ม
สบายดี
โดย
เอ้ย
กำลังกินข้าว
เดี๋ยวเห็นเมียนปลาขาว
กำลังเมียนผ้าขาวเพิ่นพี่น้องเนาะว่ามันกำลังกินข้าวกำลังเมียนผ้าขาวกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า กินข้าวอิ่มแล้วจังสิลงดำให้ดำหน้าเนาะ
เอ้ย
โดยเอาลูกสาวไปทางใดมื้อนี่
ลูกสาวไว้บ้านน้องน้องสาวไปเอามาน้ำ
โอ้ โอ้เมียนดีๆเด้อสักหน่อยมากินกินเลย อ่าแม่ยังอันนี้นะคือจานข้าว เกลือมาบ่
เขามัน จานไม่เกิดมากับเป็ดเขาไม่บูด
อ๋อ จานได้เกลือเป็ดเกลือมาน่าจะเต็มทั้งเป็ดทั้งไก่กระไรพ่อพี่น้องเนาะ
ได้
อ๋อ เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่พ่อพี่น้องเลย อ่าก็นี่ข่าวอะไรโทรศัพท์ใหม่บ่
โอ้ยโทรศัพท์ไหม
อ๋อ ก็ดีอกดีใจน้ำน้องเต็มเพิ่นได้โทรศัพท์แล้วบัดนี้เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
มีโทรศัพท์ใช้เรียบร้อย ก็ บัดนี้ก็คือสิได้คุยนำ ผู้บ่าวลาแล้วบัดนี้เนาะ
คุย ได้คุยอยู่คนโทรมาดินนะไม่รู้
เลย โอ้ ตอนนี้ก็คือสิเปิดใจแบบ คุยได้บัดนี้เนาะเพราะว่ามีโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
โดย แม่นใครหน่อยหนึงพ่อเงาไปเลย
เลย พอแก้เงา
แม่น
ตะกี้บ่มีโทรศัพท์คำมานอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
โดยก็ คือว่าอะไรเนาะก็เจ้าแจกเพชรแจกลายเลยบ่
แจกแล้ว
โอ้เฟซนั่นแหละเด้บาท
ซื้อเพชรแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เด้งเดียว ตัวลาวบ่คือตัวไทย
ตัวเรา
ตัวลาวโอ
ไปพิมพ์ยากกันจักหน่อยเลย
้ <laughs> กะบ่ยากเนาะแม่เด้งเดียวกับพิมพ์ตัวลาวเอาไปพี่น้องเนาะ
แม่น
โดยป้า ก็ได้ยินว่าคุยกับผู้บ่าวไทยบ่คุมื้อนี่
คุยกับผู้บ่าวคนไทยอยู่
โอ้มีผู้ถึกใจแล้วบ่
มีอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ร่วมกันไปฮะแหละ
โดย ก็ตกลงว่าสิเอากันนะบ่
ยังยังไม่ว่าสิเอากันไปว่ามึงดูใจกันไปก่อน
โอ้ แบบว่า โดยก็คบคุยกันไปก่อนเนาะ โดยเพราะว่าทางเฮากะ หากะพ่อกัน
แม่น
โดย อ้าพ่อทางสะเออยู่ทางหน้าของสเต็มโดยสบายดีเด้อทางสะเอเนาะ
โดยสบายดี โดย
มาลำหน้าซอยเพิ่นอีกคือเก่าบ่
มานำหน้าซอยโดยแม่น
โอ้ สาวสาวเต็มนี่มีหมู่มาซอยเลยสมบ่จังได้ไว้เนาะก็นี่
แม่น
<laughs> ทางสะเอก็มาซอยเลยทางนั้นได้สาวไพ่นั่นน่ะ
ร้านพริกไทย
โดยสบายดีเด้อนางน้อย โสดบ่นั่นน่ะ โอ้ผู้สาวเพื่อนพี่น้องเนาะ มาดำหน้าซอยน่ะสาว
แม่น
โอ้เฉพาะหน้าสเต็มจังได้ไว้มีคนมาซอยหลาย
แม่นมีคนมาซอยหลาย
โดย
ลูกตลาดหมู่คู่
มีแต่ลูกแต่หลานกับหมู่ครูมาซอยเนาะ
โดย
โดย สังหน่อยก็มีผู้ว่ามาซอยแหละ
ใครมีคนมาซอย
โดย เอาก็ถามเรื่องเอียงถามเรื่องผู้ว่าคือนี่เนาะ ว่ามีผู้ถึกใจแล้วบ่เพิ่นว่า โดย ก็มีผู้ถึกใจแล้วเพิ่นว่าบ่าวไทยหรือบ่าวลาวถึกใจคุย
มีแล้ว บ่าวไทย
บ่าวไทยโอ้รักข้ามโขงตินี่เนาะ <laughs> โดยทางสเต็มเพิ่นรักข้ามโขงเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ต้องแบบเฮาก็ยังบ่ไว้วางใจว่าสิเอาโลดเนาะสเต็มเพราะว่าหากะคบกันบ่ โดยค่าไล่โทรศัพท์ใหม่นี่บ่
แม่นค่ะหลายโทรศัพท์แต่เมื่อก่อนเพิ่นก็แบบโทรมาอยู่นะโทรมาหลินอยู่แต่แบบโทรมาหลินแม่น้องมินตาเนี่ยฮะแต่ว่า
อ๋อ โดย
เพิ่นตอนนั้นเขาบ่มีโทรศัพท์ใช้นะโดย
โดยโดยโดย ตอนนี้ได้โทรศัพท์แล้วก็เลยคุยกันส่วนตัวเลยบัดนี้
โดย โดย
โดย แต่ว่าทางสเต็มก็ต้องดูใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
โดย ว่าเพิ่นสิฮับมันทางฐานะเฮาได้หรือบ่
โดย
โดยก็เคยคุยกันอยู่บ่ ว่าแบบว่าสิฮับได้อยู่บ่แบบว่าทางสเต็มเป็นแต่ห้างวันนี้นะ
คุยกันอยู่
ทางครอบครัว
เพิ่นก็ว่ารับได้เบิดอยู่อะโดย
โอ้ยแต่ว่าเฮาก็ยังบ่มั่นใจเนาะ
โดย
เพราะว่าหากะคบกัน
แม่น
ได้ ฮอดบ่เดือนหนึง
ยังบ่ยังบ่สอนนะ
อืม ต้องรอคุยคุยกันไปก่อนเนาะสาวเต็ม
โดย
เพื่อ แต่ว่าถ้าถ้าว่าคนอื่นแบบโทรมากะคุยได้อยู่
คุยได้อยู่แบบผู้อื่นโทรมาหาโดย
โดย กะบ่แม่นสิว่าตัดไปเลยเฮากันเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าสิตัดผู้ใดโทรมาก็คุยได้หั้นนะผู้ใดลมก็ลมได้เอาได้
โดย ของเฮาก็บ่ได้ว่าเอบ่ได้ว่าว่าสิเอาบัดเดียวโลดเนาะ
โดย
โดย เพราะว่าทางเฮาก็ยังแบบดูใจกันไปก่อนแบบนี้นะ อ่าถ้าอันเพิ่นเพิ่นจะเต็มมาเคยเห็นหน้าเพิ่นน่ะบ่
เคยเห็นแหละโดย
โอ้เฒ่าบ่คือหนุ่ม
ก็ประมาณกลางวันสั่งก็สามสิบปลายนี่จ้ะ
อืมยังหนุ่มอยู่เนาะ
เพราะว่าออกพรรษาเพิ่นสิมาหาหรือว่าเข้าพรรษาประมาณนี้แหละ
โอ้
โดย
ดูดูต้องรอรุ่นกันต่อไปเนาะ
โดยแม่
ว่าเพิ่นสิมาหาสาวเต็มแท้หรือบ่
รอลุ้นอยู่ โดยจังว่า
โดยแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมา
โดย
โดยโดยโดย ก็เพิ่นสิมาแท้หรือบ่เนาะ ก็ขอให้มาแท้เนาะเพราะว่าทางเฮาก็อยากเห็นหน้าคือกัน
โดย โดย
<laughs> มันสิคือคิดอยู่บ่เนาะ
โดย
โดย
เตรียมรุ่นอยู่ตอนนี้ <laughs> เป็นเลย
<laughs> โดยทางสเต็มก็รอรุ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อยากเห็นโตจริงๆโดยเห็น
โดยเห็นแต่โทรศัพท์
โดยเห็นน้ำโทรศัพท์กับบ่คักเนาะ
โดย
โดยทางสาวเอได้ซะ มีผู้บ่าวคุยเด้อบ่
นั่งขึ้น
มานั่งเทิงพี่นะไผสินั่งไกลกันโอ้ยนั่งไกลกันคือบ่ฮักบ่แพงกันแท้ ติดตามข่าวๆหรือว่ามีผู้บ่าวหรือบ่ทางสาวเอกันเนาะ
โดย
มาหน้าสเต็มกับพ่อสาวเอเพิ่นคือกันพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาลำหน้าซอยเนาะ
มานั่งหน้าซอยเพิ่น
โดยทางเจ้าก็มีคนหูใจแล้วบ่
โอ้อยู่
โอ้พ่อไทยหรือพ่อลาวนี่กะ
บ่าวไทยคือกัน
โป้ รักข้ามโขงเบิดทั้งสองสาวพ่อพี่น้อง แต่ว่าสาวไม่ห้างลูกหนึ่งคือกัน โอ้ กะแล้วคุณมื้อนี้ก็ได้คุยกันอยู่บ่
โดยคุย
โดยเห็นหน้าเรียบร้อยบ่
ยังบ่ได้เห็นหน้าแต่คุยคุย
โอ
คุยโทรศัพท์บ่เคยเห็นหน้า
้ ทางสเอยังไม่ได้เห็นหน้าเนาะแต่ทางสเต็มเห็นหน้าเรียบร้อยแล้ว
โดย
เห็นเห็นโทรศัพท์อะไร
โดยเห็นโทรศัพท์
พูดไหมบ่
เอ้าสมมติว่าเพิ่นมาแบบว่าเพิ่นเป็นคนเฒ่าเลยสะเพิ่นจะสิรับได้บ่
หลับได้
โอ้เรื่องอายุบ่สำคัญเนาะ
เลย
อายุเป็นเพียงตัวเลขพ่อพี่น้อยเนาะ อ๋อ ทางสเต็ม คงสเต็มอารมณ์ดีว่าเพิ่นกะแบบพูดคุยน้ำมวลชื่นเนาะกะเพิ่นกะต้องการ คนจริงใจทางสเต็มและก็สาวเอเพิ่น แต่ว่าทางสาวเอนี่
<laughs> มาเนาะ
แต่ทางสาวเอนี่ยังบ่เฮ็ดน่ะ
โดย
ได้แต่คุยกันบ่
โดย
โอ้คุยกันได้จักเดือนนะจัน
ยังไม่ได้หึงปานใด
อืมยังบ่โดนปานใดเนาะ
โดย
อืม โดยกะเพิ่นว่าสิมาหาอยู่บ่
เพิ่นว่าออกพรรษาวิทย์
ออกพรรษา
โดย
โอ้ต้องมาลุ้นกันแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าทางระหว่างทางผู้ว่าสเต็มแล้วก็ผู้ว่าสาวอันเอนี่ไผสิมาก่อนกันเนาะ
โดย
<laughs> รอลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง ว่าไผสิมาแท้หรือบ่เนาะ
โดย
ทางเฮาก็ยังบ่ฮู้บ่มั่นใจพอปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แล้วก็รอรุ่น
ถ้าว่า อืมถ้าว่าเพิ่นสิมาแท้ก็ ทางสาวเอนี่ออกพรรษา
โดย
แต่ทางสเต็มจักสิเข้าพรรษาดอกพรรษายังบ่ฮู้
แม่น เพิ่นว่าเข้าพรรษาเลย
ดูต้องรอลุ้นกันไปพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางสเต็มก็อยากให้อยากเห็นหน้าเพิ่นไวๆคือกัน ทางสเอคือกันบ่
โดย
อ๋อ ทางสเอนี่เพิ่นบ่ให้เห็นเพิ่นแบบเสื้อผ้าบดเดียวเนาะสเต็ม
โดยแม่
โดยแม่น
เพิ่นมาเห็นหน้า
เอ้าสมมุติว่าเพิ่นมาให้เห็นบัดเดียวแบบแบบคนแก่คนเฒ่าเด้จ้ะจะสิรับได้บ่
ดับได้
โอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ก็เพียงแต่เพิ่นฮักจริงหวังแต่ง
โดย
ทั้งสองคนเลยเนาะ
โดย
โดย
ก็เพียงแต่เพิ่นรับสถานการณ์เฮาได้เนาะ
แม่นโดย
เพราะว่าทางเฮาก็เป็นสามีห้างลูกหนึ่งแน่แล้วก็
โดย
ทางฐานะครอบครัวเฮาก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ยเนาะ
แม่น
โดยขอเพียงแต่เพิ่นรับได้
โดย
โดยถ้าเพิ่นรับได้ก็โอ้คือว่าโอเคแล้วก็เนาะ
โดย
ขอเพียงแต่เพิ่นฮักจริงหวังแต่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
คนดีฮักบ่จริงนี้บ่เอาแม่นบ่
บ่เอา
บ่ต้องการคนหลอกลวงแล้ว
จัดการทำรัว
โดย
โดยเพราะว่าเฮาก็เคยผ่าน
แม่น
เหตุการณ์มาแล้วเนาะ
แม่นผ่านมาหลายอย่างเลย
โดย เฮาก็เคยผ่านมาแล้วเพราะว่าทางเฮาก็เคยสร้างครอบครัวมาอยู่เนาะ
โดย
คันอยู่กันมาได้หลายปีก็ยังได้
แม่น
ปะห่างกันเนาะ
โดย
จนได้ลูกได้เต้าก็ยังได้จากกันไปเพื่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย ก็เชิญแต่สิว่าเฮาสิตกลงปลงใจเอาล้นคบกันนำเดือนเนาะ
แม่น
ก็สิ บ่ปานนั้นละว่า <laughs> ก็สิบ่ไว้แบบนั้นละว่าเนาะสเต็ม
โดย
ทางสเต็มก็สเอ
คบกันไปก่อนเลย
โดยต้องดูใจกันไปก่อนแล้ว
โดย
ถ้าโอ้เอากันไปโดนกันเนาะ คือว่าหลายคนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเพื่อนพี่น้องเลย
แม่น
ซ้ำนำฟังไทยซ้ำนะ นั่นแบบว่าเพิ่นสิมานี่เพิ่นสิมาขอได้บ่หรือว่าสิมาเบิ่ง
มาเบิ่ง
มาเยี่ยม
มามาเยี่ยม
โอ้เพิ่นสิมาเยี่ยมซื่อๆแต่ว่าท่านได้มาขอเนาะ
โดย
โดย ถ้าสิมาขอก็ต้องเว้ากันใหม่อีกเทื่อนึง
โดย
โดย ป้าคือว่าทางสเต็มนี่มีคนหูใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดยมีคนอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าพูดคุยได้ แบบว่าพูดคุยกันได้แบบว่าโทรมาหาโทรดินนำกันได้คือเก่า
โดยโดยคือเก่า
โดย เพราะว่าทางเฮาก็บ่ได้ปฏิเสธเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางนั้นก็ยังบ่ได้เมตว่า ตกลงปลงใจสิเอากันหั้นนะ
โดย
โดย ตั้งใจคือกันเนาะ
โดย
อืม จะไปลำนาสิลูกจะอยู่ลำไผ
มันแม่
อืมอยู่นำแมวให้
แมว เลย
เอาไก่น้อยไก่
มีน้ำเขามีอยู่บ่
ป้าเถ่าพอมาแต่ทางไรบัดนี้โดยสบายดีเด้
มาแต่ที่แล้ว
อ
อาไทยไทยหน้า
มาแต่ดูดน้ำ
ดูน้ำไว้บนไทยใช่ไหมหรอก
ป้า มนุ่งฮอดเสือบ่ไปดำนาน่ะ อ้า โตแดดแดดก็เฮ็ดแบบนี้
เออที่แล้ว
นี่แหละ
โอ
กูธรรม้ดามึงเศร้า
บ่บ่ได้ฮ้อนบ่ โอ
เรานุ่งเสือเรามึงมั้ดเรา
ป้าโตนุ่งเสือบัดมุนมัด
นุ่งเสื้อมันพันแห้งห้อน
อ๋อ
อันนี้ ลมพัดประเจนช่วยช่วยกับเพื่อเขาเนี่ย
อ้ายมันบ่ได้เย็นแล้วมันแห้งๆได้พ่อใหญ่
เป็น ผู้เคยก็ว่าแห้งช่วงเนี่ย
มา ขึ้นมากินข้าวเช้าบ่บัดนี้
เออหากินข้าวก่อนเลยดูน้ำ
อ๋อ เออโดยแต่ไทยเรียบร้อยแล้วบ่
ยัง
อืม
หากระดูดน้ำมัน
ใคร
เจ้าลูกก้าไว้แล้วบ่
มอด จะว่าตายไปได้
โดยลูกไว้แล้ว
อืมโดยโดย
เดินลงไปกระดำนะข้าจะมาได้กล้าแล้ว
จะตายหรือไปได้ไหมดูดูมาหมดน้ำมันใส่ใหม่
ถ้าแต่พ่อเพิ่นไทย
โดย
พ่อนี่บ่ไทยนะ
แม่นพ่อไอ้ไทย
ใช้มียังกิน
อ๋อ
เอาหา
ป่า
บ่มีบ่
มีป่าป่า
มาเอาดู ไปเที่ยวมั้ง
อ๋อเพิ่นอยากกินข้าวแห้งนะบัดนี้
อ่าก็เขาก็จะไปไหม
สวยเลย
ห้องจับไก่เลย
แม่น
โอ้
เพราะว่าทางเพิ่นก็ขึ้นมาแต่ ดูดน้ำ
โดยเดี๋ยวนะ
โดยแต่ท่านได้คาด
เรื่อง
ท่านได้คาดได้ไทย
ท่านใส่ท่าน
โดย
เพิ่นนี่บ่เป็นผู้ขาดผู้ไทย
พาหมู่ได้
โดยจะพอแล้ว
อ๋อ มีแต่พอของสเต็มมีอยู่สองคนเนาะ
แม่น
โดยอาถ้าแบบว่าถามอีกครั้งเนาะ ถ้าแบบว่าเพิ่นมาเอาแบบมาสู่คอสเต็มนี่ ได้เมื่ออยู่น้ำเพิ่นบ่ สิเมื่อบ่
อยู่ของพ่อเนี่ย
โอ้กะบ่เมื่อไหนเนาะ
มีอยู่เรียกพอเนาะ
โดย
เพราะว่า
บ่อยเมื่อแล้วแจ้งลูกเขียว
โอ
ถูแล้ว
้
ใช้ลูกแล้ว
ทางพ่อก็บ่ให้เมื่อ
ใส่ลูกแล้วเอาแล้วกัน
ดูผู้เดียว
อืม
เขาเท่าแล้วมือเช็ดบ่ได้เลย
แต่ว่า หักหักให้เอาอยู่บ่พ่อ
เดี๋ยวก็อีกสามเขา
โอ้ย
พี่พี่ไทยพี่เฒ่า
อยากได้อยู่บ่ลูกเขยคนไทยน่ะ
ตามจะ ตามจะเขามักไป
ตามใจลูกบ่
เออบ่ได้บ่แม่นได้นะ
โดย ทางพ่อเพิ่นก็ตามใจลูกพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่า
ไปตามใจเลย
ลูกอภัยก็พร้อมอยู่แต่ว่าให้ไปอยู่น้ำนี่เพิ่นบ่ให้ไป
มากินข้าวกันแล้วบาดนี้
โอ้ของยังเดือลูกสาวผู้เดียวเนาะ
ถ้าบ่นั้นมาเด้อเขา
คนอื่นก็เป็นครอบเป็นครัวไปแล้ว
อุ่นเขาเย็นอยู่เลย
โดย อ่า
หัวมันน่ะให้ก็บ่แม่นเขากูจะว่าคือ
ชื่อจะดิ
เอาเจ้าอุ่นข้าวเย็น
โอ้เขาเย็นก็จะโตก็บ่ว่านี่เป็นบูดให้เขาไปสั่ง
โอ้ย ของอุ่นเลยเลย
ชิบกว่ามือเลย
อ่าตามเบิ่งยันข่าวสเต็มก็สแอเพิ่นสิลงน้ำให้น้ำหน้าเลยเนาะ
โดย
โดยเพราะว่ามันก็สวยเติบได้พอพี่น้องเนาะอ่ะสั้นสแก้วก็สิบ่รบกวนทั้งสองเลยเนาะ
โดย
ก็สิได้ลาตรงนี้เลยเนาะขอให้สมหวังกับความฮักเด้อ
โดย
โดยขอมีคนจริงใจเนาะ
โดย
โดย อ่ะลาเลยเนาะโดยสบายด
สบาย
ี โอเคนะพ่อพี่น้องตอนนี้สแก้วกามาพูดคุยนำสเต็มอยู่ตรงไห้ตรงหน้าพ่อพี่น้องโดย แต่ว่าก็คุยบ่ได้หลายเพราะปานใดเนาะเพราะว่าทางสเต็มเพิ่นก็สิลงนำให้นำหน้าได้พ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สวยแล้ว โดย แต่ว่าทางสแก้วก็ถามเรื่องราวข่าวๆทางมีบ่าวไทยเขามาจีบสาวเต็มพี่น้องเนาะสเต็มมีคนหูใจแล้วมีคนอยู่ในใจแล้วเนาะโดยกันสั้นเนาะทางสแก้วก็ดีอกดีใจนำสเต็มเพิ่นได้หลายไปพี่น้องที่ว่าเพิ่นมีคนถูกใจแล้วพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะสันมาวันนี้เนาะทางสแก้วก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พอพี่น้องโดยพบกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย